เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วครับ ผมชื่อปอ ตอนนั้นอายุราวๆ 25 พอดี ทำงานอยู่กรุงเทพ แต่ว่าช่วงนั้นแม่ผมป่วย เลยลางานกลับไปดูแลแม่ที่บ้านต่างจังหวัด ซึ่งบ้านผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาท เป็นบ้านไม้สองชั้นหลังเก่าที่อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นยายแล้ว ตอนนั้นกลับไปช่วงหน้าฝน บรรยากาศมันก็จะเปียกๆ เงียบๆ บ้านรอบข้างก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับ ส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ร้างกันไปหมด เพราะลูกหลานก็ออกไปทำงานในเมืองกันหมด วันนั้นผมอยู่บ้านกับแม่สองคน ส่วนพ่อผมเสียไปหลายปีแล้ว ช่วงเย็นๆ ผมก็ออกไปซื้อกับข้าวในตลาด พอกลับมาก็เห็นแม่เดินอยู่แถวๆ ข้างบ้านเหมือนกำลังเก็บผ้า ผมก็เรียก แม่ ผมกลับมาแล้วนะ แม่ก็ไม่ตอบอะไรนะครับ เดินเข้าบ้านไปเฉยๆ ผมก็คิดว่าแกอาจไม่ได้ยิน เลยเดินตามเข้าไป พอเปิดประตูบ้าน สิ่งที่ผมเจอคือ แม่ผมนั่งอยู่บนโซฟากำลังดูทีวี ผมยืนอึ้งไปพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ถามแกว่า แม่ เมื่อกี้แม่อยู่ข้างบ้านปะ แม่ผมหันมามองหน้าผม แล้วก็บอกว่า
ไม่ได้ออกไปไหนเลยลูก ฝนมันตก ฉันก็อยู่ตรงนี้ตลอดนี่แหละ
ตอนนั้นขนผมลุกทั้งตัวเลยครับ เพราะผมมั่นใจว่าเห็นแม่ชัดเจนมาก เดินเก็บผ้าอยู่ข้างบ้าน ใส่ชุดสีฟ้าที่แกชอบใส่ประจำ หลังจากวันนั้น ผมก็เริ่มเจออะไรแปลกๆ ครับ อย่างเช่นตอนกลางคืน ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ชั้นล่าง ทั้งที่ผมกับแม่อยู่ชั้นบน เสียงมันหนักๆ เหมือนคนเดินลากเท้า แล้วมันจะมาแบบเป็นเวลาเลยครับ ประมาณตี 3 ครึ่ง คืนหนึ่งผมทนไม่ไหว ก็เลยตั้งกล้องมือถือแอบถ่ายไว้หน้าบันได เพราะเสียงมันมักจะมาหยุดที่ตรงนั้น พอตอนเช้ามาผมรีบเปิดดู ในคลิปมันมืดๆ แต่เห็นเงาคนผู้หญิงเดินขึ้นบันไดจริงๆ ครับ เดินช้าๆ เหมือนเหนื่อยมาก ผมพยายามเพ่งดูหน้าว่าเป็นใคร พอเงาเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ หน้าเหมือนแม่เป๊ะเลยครับ แต่ตาไม่มีลูกตา มีแต่เบ้าดำๆ ลึกๆ เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น ผมปิดคลิปแล้วลบทิ้งเลยครับ ไม่กล้าดูต่อ ตั้งแต่นั้นมาผมย้ายแม่ไปอยู่บ้านน้าชั่วคราว แล้วก็ให้พระมาสวดที่บ้าน ตอนท่านสวด ท่านหยุดกลางคันแล้วพูดว่า ที่นี่มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดกับบ้าน ไม่ใช่วิญญาณคนในบ้านนะ เป็นของเก่าที่อยู่มาก่อน ผมไม่รู้จะเชื่อดีไหม แต่หลังจากนั้นพระก็แนะนำให้ย้ายของบางชิ้นออกจากบ้าน โดยเฉพาะตู้ไม้เก่าที่อยู่ตรงหัวบันได ซึ่งผมจำได้ลางๆว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตอนผมเด็กๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาอยู่ได้ยังไง จนถึงวันนี้ ผมก็ยังไม่กล้ากลับไปนอนบ้านหลังนั้นอีกเลย ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง